สวัสดีครับทุกคนครับ อันนี้ช่อง MonMhaKhan88 นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมจะนำแม่เป๋อนะครับแม่เป๋อเขมรประมาณปี1กว่า2กว่านะครับมาให้ทุกท่านชมกัน แล้วก็ผมก็ได้ พระงั่งนะครับพระงั่ง พิมพ์หลังค่อมตนใหม่มานะครับเป็นตนใหม่มา ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่า รูปลักษณะหรือเนื้อหาเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมได้ข้อมูลจากอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วกันชื่ออาจารย์โอ่งนะครับซึ่งส่วนตัวผมเรียกว่าอาจารย์โอ่ง นะครับแกมาเล่าข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างพระงั่งกับแม่เป๋อ นะครับในช่วงปี1กว่าหรือ2กว่า นะครับให้ฟัง นี่คืองั่งเขมรนะครับเป็นงั่งเขมรนะครับในสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ งั่งเขมรเนี่ยในปี1กว่า2กว่าเนี่ยเทคโนโลยีการหล่อพวกโรงงานเนี่ยก็จะมีเข้ามาแล้ว นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะแตกต่างในปัจจุบันคือโรงงานจะฉีดโลหะ ด้วยโลหะที่ใหม่ นะครับและไม่มีมวลสารหรือสิ่งใดๆเจือปนแต่สิ่งที่เจือปนมีแค่พวกตะกั่วกับพวกอลูมิเนียมที่ผสมทองเหลือง นะครับที่หล่อออกมาอันนี้คือแบบใหม่ นะครับแต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างปี1กว่า2กว่ากับของใหม่นั่นคือการหล่อ นะครับและการหล่อแต่ละครั้งนี่นะฮะต้องบอกก่อนว่าในสมัยนั้นเนี่ย พวกฆราวาสนะครับพวกเขมรฆราวาสเขมรเนี่ยจะมาหล่อทั้งทีเนี่ย เขาจะเขาเรียกว่ากำหนดมวลสาร กำหนดวัตถุอาถรรพ์ นะครับต่างๆที่จะมาหลอมนะครับที่จะมาหลอมรวมในพระง่างและพ่อเป๋อแม่เป๋อ นะครับโดยส่วนใหญ่โลหะนี่นะครับจะเป็นโลหะที่ เป็นของอาถรรพ์เช่นตะปูตอกฝาโลง นะครับตะปูสะกดวิญญาณ พวกตะปูสะกดวิญญาณพวกเกี่ยวกับทำคุณไสยตะปูที่ตอกพวกหุ่นตอกพวกอิ้นตอกคน ที่ทำเกี่ยวคุณไสยไอ้พวกตะปูพวกนี้นะครับ ก็นำมาหลอมรวมด้วยรวมไปถึงเขาเรียกว่า เหรียญปากผี หรือแม้กระทั่งพวกเกี่ยวกับ มวลสารต่างๆอาถรรพ์พวกผงเถ้ากระดูก นะครับก็จะมีนำเป็นส่วนประกอบด้วย พวกมีดหมอ นะครับมีดหมอที่เขาเรียกว่าของสัปเหร่อ ที่ไว้ตัดพวกอะไรนะ เขาเรียกว่าเชือกผูกคอพวกนี้ มีดหมอพวกสัปเหร่อพวกนี้ก็จะมาเป็นส่วนประกอบหรือมีดโบราณ นะครับหรือแม้กระทั่งตะปูเก่าๆตะปูสังขวานร ก็จะมี นะครับ หรือ จะเป็นพวก ผมก็จำไม่ได้นะแกพูดพวกมวลสารมามวลสารหนึ่งซึ่งเป็นภาษาเฉพาะเนี่ยตัวผมเองต้องขออภัยคือผมเองก็จำไม่ได้หมด แต่ที่แน่นอนคือเขาจะ เขาเรียกว่ากำหนดมวลสาร กำหนดมาแล้วก็หลอมลงไปด้วย อันนั้นคือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าทำไม พระงั่ง พิมพ์ปี1กว่า2กว่าเนี่ย นะครับถึงมีเนื้อมวลสารหรือมีเนื้อโลหะที่เก่า และซึ่งแตกต่างกับพระที่ถอดมาในปัจจุบันแม้ว่าเฮ้ยพิมพ์มันเหมือนกันเลยนะ แต่เห็นไหมครับว่าเนื้อเนี่ยมันต่างกัน นะครับองค์นี้เป็นองค์หนึ่งนะครับที่อยู่ประมาณไม่เก่านะองค์นี้ไม่เก่าผมบอกก่อนไม่เก่านะ ไม่ใช่เป็นพระเก่าประมาณปี9กว่าไม่ใช่นะก็ประมาณปี2กว่าหรือ1กว่า นะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกับของใหม่นะผมเห็นแล้วนะของใหม่ นะครับเนื้อเขาจะใหม่นะครับแล้วสิ่งที่แตกต่างเลยที่ผมจะให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมขอซูมก่อนนะ เห็นไหมฮะ ไอ้พวกคราบการหล่อคราบเผาไหม้คราบเบ้าตามซอกเนี่ยก็จะติดตามเนื้อผิว เห็นไหมครับแล้วที่สำคัญคือพิมพ์นะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดู ตรงพิมพ์สร้อยสังวาลเนี่ยนะครับของแม่เป๋อพิมพ์เนี้ยจะต้องเป็นขีดชัด นะครับขีดชัดรวมไปถึงนิ้ว1 2 3 4 5ต้องนิ้วเป็นขีดๆนะขีดยาวๆเป็นขีดๆเป็นขีดๆเป็นขีดๆไม่เลอะนะไม่เลอะไม่สั้นไม่หายนะครับแล้วนิ้วเนี้ยก็ครบ1 2 3 4แล้วก็5ต้องเป็นขีดเส้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความการเป็นบล็อกแรกของเขาเนี่ย ก็จะมีความละเอียดหน่อยนะครับมีความละเอียดเพราะว่า ช่วงปีนั้นมีการสร้างเนี่ยเขาจะสร้างเป็นหลัก10นะครับลงท้ายด้วย0นะครับ180 110นะครับเลข0เป็นเลขอาถรรพ์ นะครับเลขอาถรรพ์เลขพูดผี นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลข0ตลอด นะครับ พอสร้างมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสร้างประมาณเป็น100ตัว110ตัว120หรือไม่ก็80 90นะครับประมาณนี้ในสมัยก่อนปีนั้นน่ะขายอยู่ประมาณ30บาทหรือ50บาท ซึ่งคุณลองคิดดูนะสมัยนั้น50 3 50 50บาทก็ถือว่าแพงแล้ว นะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมุติว่า ไปนำไปใช้คุณไสยหรือติดตัวเนี่ยทำพิธีเนี่ยราคาคงอัพขึ้นอีก และโดยส่วนใหญ่นะครับนายพลนายทหารหรือคนรวยมาซื้อเยอะมากๆนะครับมาซื้อเยอะมากแต่พวกนี้เขาบอกว่า เขาจะ ต้องทำตามที่ฆราวาสเขาแนะนำ นะครับจะไม่พกติดตัวตลอด แต่พอพกทีปั๊บก็ต้องกลับไปหาทีนึง เพื่อไปลงคาถาว่าใหม่ นะครับเพื่อสะกดใหม่ในสมัยก่อนเนี่ยดวงจิตจะเป็นดวงจิตที่แรง ดวงจิตที่แรง พอมวลสารมาเนี่ยมวลสารก็แรง นะครับเพราะฉะนั้นในปีหนึ่งกว่า ในปีพระง่ามปีหนึ่งกว่าเนี่ย นะครับต้องบอกก่อนว่ามันไม่ต่างความขลังเนี่ยไม่ต่างกว่ายุคแรกๆเลย นะครับยุคแรกๆเนี่ยข้อมูลผมน้อยมากผมกล้าพูดเลยผมน้อยมาก นะครับว่าการหล่อเนี่ยนะฮะว่าการสร้างเนี่ย มีใครสร้างแต่เท่าที่ผมรู้เป็นฆราวาสสร้างขึ้นมานะครับสร้างขึ้นมาแต่ผมเองก็ไม่ทราบว่า มีจำนวนเท่าไหร่แต่เท่าที่ผมรู้ในยุคแรกๆจะเป็นการสร้างตามวัฒนธรรม นะครับวัฒนธรรมงานนี้ทีงานบุญทีเขาก็ไปสร้างลงของที นะครับพอครบตามฤกษ์ตามยามทีเขาก็ไปสร้างทีหนึ่ง นะครับเนื้อโลหะเลยเก่ามีเหลืองอมเขียวเหลืองอมแดงนะครับเหลืองทองดอกบวบ นะครับเนื้อโลหะมันเลยต่างกว่าปัจจุบันเยอะมากๆนะฮะ อย่าง อันนี้เนื้อใหม่ เนื้อใหม่ เนื้อใหม่ ไอเนี่ยพระฉีด เนี่ยคือพระฉีด เนี่ยเนื้อใหม่ เห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อใหม่เนี่ยทองเหลืองซีดเลยเห็นไหมโอ้ตายแล้วเดี๋ยวให้โดน ทองเหลืองนี่ซีดเลยนะเนี่ยซีดแห้ง แห้งนะฮะแห้งเห็นไหมฮะ ดูนี้ เห็นไหมเราทองเหลืองเนี่ยฮะ นี่ออกทองเห็นไหมฮะ มีคราบสนิมจริงๆตรงนี้ผมอยากให้ท่านส่องนะกล้องผมไม่ได้ติดตัวมา ตามซอกเนี่ยจะมีคราบเบ้านะคราบเบ้าตามซอกอยู่นะเพราะเป็นการหล่อโบราณออกมานะครับเพราะเป็นการหล่อโบราณออกมา อันนี้ให้ดูนะเพราะว่ามีของปลอมนะของปลอมจะตอกของปลอมของแท้มีหมดนะครับ อันนี้พิเศษตรงตาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเจ้าของไปใส่อะไรที่ตามามันสวย ผมก็เลยซื้อมานะครับเดี๋ยวผมจะลงจริงๆแล้วเนี่ย ตามองค์เนี่ยเจ้าของใส่อาบน้ำนะเจ้าของใส่อาบน้ำจะมีพวกคราบสบู่คราบอะไรเต็มองค์ไปหมดอันนี้ผมเช็ดแล้วนะ ผมเช็ดแล้วนะเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าพี่เขาดูอยู่เขาติดตามคลิปผมอยู่ถ้าดูอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ของพี่ที่เขียนไว้ในโพสต์นะฮะแล้วก็องค์เนี้ย นะครับตอนมาแรกนี่เคลอะเลยนะฮะเคลอะเลยเพราะแกใส่อาบน้ำ นะครับแกใส่อาบน้ำแล้วเขามีประสบการณ์มาเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ประสบการณ์หน้าโพสต์แล้วกัน เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจผมแชร์ไปยังแต่ถ้ายังนะเดี๋ยวผมจะแชร์ใหม่นะฮะผมนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะผมลืมแล้ว นะครับพอดีช่วงเปิดเทอมเนี่ย งานมันเยอะแล้วก็ มีการประชุมหลักสูตรหรือมีการประชุมเยอะนะครับผมเองก็ไปดูเรื่องระบบเสียง นะครับเรื่องถ่ายภาพนะครับผมเองดูแลรับผิดชอบตรงนั้นอยู่ นะครับ อ่ะ นี่ครับ อันนี้ประมาณปีหนึ่งกว่าแม่เปิดนะแม่เปิดสร้อยสังวาล นะครับเนื้อโลหะ นะครับมีภาพการหล่อผิวการหล่อผิวขรุขระ นะครับองค์ปัจจุบันองค์จะเล็ก องค์จะเล็กนะครับเป็นพิมพ์องค์จะเล็ก พิมพ์จะไม่ชัดพิมพ์จะไม่ชัดเนื้อโลหะจะดูสว่างแบบเมื่อกี้แหละฮะนะฮะจะดูใหม่จะดูแบบเนี้ย ดูสีซีดๆแบบเนี้ยนะฮะ เห็นไหมฮะเห็นความ เห็นดูเนื้อต่างกันไหมฮะเห็นไหมฮะ ดูความเนื้อของเนื้อโลหะเห็นไหมฮะดูข้างหลังก็ได้อะ เนี่ยเห็นไหมฮะ โลหะจะต่างกันแหละ นะฮะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามุดใครเจอก็สามารถซื้อเก็บได้นะครับแต่ให้ดูโลหะดูความเก่าแล้วกัน นะครับดูขนาดดูรายละเอียดของพิมพ์นะครับอันนี้ผมเองก็ มาบอกข้อมูลเกี่ยวกับพ่อพระงั่งแม่เป๋อนะครับพ่อเป๋อในปี1กว่า2กว่า คือการสร้างประมาณนี้นะครับก็จะมีการสร้างคือการสร้างเนี่ยก็จะมีการสร้างหลายครั้งแต่ว่าเขาจะสร้างประมาณปี1กว่าถึง2กว่าไม่เกินนี้ ในระยะนี้นะฮะในระยะนี้เท่าที่ผมคุยกับอาจารย์แกนะ อันนี้ข้อมูลเนี้ยผมเองก็ไม่แน่ใจว่าจริงไม่จริง แต่โดยที่การเล่ามาเนี่ยมันก็มีข้อเท็จจริงอะไรหลายอย่างที่ผมเริ่มมองว่าเป็นไปได้เพราะว่าเนื้อมวลสารต่างๆเนี่ยถ้าเทียบกับพระง่างที่ออกมาใหม่เนี่ยแม้ว่าพิมพ์จะเหมือน แต่โลหะนี่ต่างกันเลยนะ ต่างคนละแบบคนละชั้นเลย นะครับแล้วข้อมูลประมาณปีหนึ่งกว่าเนี่ยถือว่าน้อยมาก นะครับพออาจารย์องค์แกมาเล่าข้อมูลหรือต่างๆเนี่ยเราเองก็ รู้สึกว่าเราเชื่อเพราะแกเคยเขาเรียกว่าแกเคยทำงานในโรงงานในปีหนึ่งกว่ามาก่อน นะครับปีหนึ่งกว่าช่วงนั้นแกเป็น เขาเรียกว่าอะไรแกเป็นพนักงานการหล่ออยู่ทำงานในโรงงานหล่อ นะครับพวกขายเศษเหล็กพวกสายเหล็กแกก็จะรู้นะครับแกก็จะมาเล่าให้ผมฟัง ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็ขอปักหมุดไว้ก่อนว่า จะ 50-50 นะครับอาจจะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้ นะครับขอให้ท่านฟังโดยเขาเรียกว่าใช้พิจารณา วิจารณญาณแล้วกันนะครับตัวผมได้ข้อมูลมาก็ถือว่าเล่าสู่กันฟัง นะครับ อันนี้ก็จะประมาณปีหนึ่งกว่าสองกว่าไม่เก่ามากไม่เก่ามากแต่ก็ประมาณนี้แหละก็ถือว่าเก่าแหละฮะ แล้วอีกองค์หนึ่งก็ องค์นี้ครับองค์นี้ชอบ องค์นี้เป็นพิมพ์นะฮะพิมพ์หลังค่อมพิมพ์หลังค่อมนะครับพิมพ์หลังค่อม พิมพ์หลังค่อมตอนแรกๆนะครับเจ้าของส่งมานะครับตาเนี่ยนะครับตาหลุดสองข้างไม่มีตาแดงนะ ไม่มีตาแดงเลย แล้วมันคือเก่ามานะครับฝุ่นในตาเนี่ยถ้าสมมติว่ายังไม่มีตาแดงใส่นะ เขาก็จะมีฝุ่นมีคราบเบ้าคราบอะไร เกาะอยู่ในซอกซึ่ง ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าสมมุติว่าท่านดูคลิปนี้อยู่ นะครับ อันนี้เข้าใจว่าอยากเพิ่มฤทธิ์งั่ง ใส่ตาแดงแต่ผมนิดนึงจริงๆคือ คือ ตาตรงเนี้ย ท่านใส่มา2ตาใช่ไหมแต่ตาตรงเนี้ยมันหลุดเพราะว่า ท่านเอาตาแดงที่เป็นพลาสติกเนี่ย หัก มาแปะตาแดง นะครับตรงนี้เห็นไหมฮะท่าน เอาตาแดง แทงเข้าไป แล้วมันไม่ตรงล็อก จะเห็นเหลี่ยมขึ้นมาเงยขึ้นมานะครับคือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากเตือนว่าการจะใส่ตาแดงให้พระงั่งหรืออะไรเนี่ยคือท่านต้องปราณีตหน่อย นะครับท่านจะเพิ่มฤทธิ์ใส่ดวงตาให้ใครเนี่ย เราลองจินตนาการเป็นตาเราเนี่ย มันต้องใส่ให้ดีๆให้เห็นชัด นะครับให้ตรงล็อกหน่อย แม้ว่าถ้าสมมติว่าเม็ดใหญ่กว่าแต่ขอให้ มีลักษณะที่ดูเป็นลูกตากลมๆดูมีความตั้งใจ นะครับการที่ท่านเอาพลอยที่หักแตกมาใส่มายัดใส่เนี่ย มันไม่ดีต่อท่านนะมันไม่ได้เพิ่มฤทธิ์งั่งด้วยจะทำให้พระงั่งโกรธนะ อันนี้คือความเชื่อส่วนตัวแล้วผมก็เตือนไปแล้วกัน นะครับส่วนตรงนี้ เห็นไหมฮะว่า เอ๊ะเพิ่มแสงได้ไหมเป็นไงฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยคุณดูเห็นไหม อันนี้คือ เขาไม่ได้วางหนอนเขาแทงเข้าไป เห็นไหมเหลี่ยมมันอยู่ตรงนี้อันนี้คือเหลี่ยมตานะครับอันนี้เป็นคราบกาว คือท่านน่าจะ คือผมรู้อะฮะผมรู้ว่าท่านน่ะไปแกะจากอีกตนหนึ่งมาใส่อีกตนหนึ่ง นะครับพอแกะปั๊บแกะไม่ออกเนี่ย พลอยเลยแตก นะครับพลอยเลยแตกแล้วมาแปะตรงนี้ตนหนึ่ง นะครับแปะเอาไว้ตนหนึ่ง และ อีกตาหนึ่งแกะออกมาเนี่ยท่านก็ไม่ปราณีตเท่าไหร่ท่านก็ใส่ยัดกาวไปอย่างเงี้ยนะครับจนตามันเอียงตามันเหลี่ยมขึ้น ผมเองก็ ต้องบอกก่อนว่าไม่ซีเรียสอะไรแต่ว่าก็ต้องเตือนท่านว่าท่านจะใส่ตาแดงพระงั่งเนี่ย ต้องเขาเรียกว่าต้องทนุถนอมหน่อยต้องละเอียดสักนิดนึงปราณีตสักหน่อยนะครับไม่งั้น ชีวิตท่านก็อาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น นะครับถ้าตอนนี้ท่านยังวุ่นวายอยู่หรืออะไร ก็แนะนำทำบุญนะครับทำบุญให้ท่านหน่อยให้งั่งหน่อย นะครับแบบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับนี่คือการเตือนนะ คือสำหรับใครที่จะใส่ตาแดงให้พระงั่งต้องรู้ไว้อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนอันนี้คือสิ่งสำคัญจริงๆนะครับตรงนี้เป็นเนื้อเหลืองทองดอกบวบ ตามองค์เนี่ยจะเห็นว่าสนิมเกาะนะสนิมเกาะตามเนื้อเลยนะ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่เก่ามากนะครับเก่ามากสนิมเกาะตามเนื้อแล้วก็เนี่ยนี่ฮะ ใช้มาจนสึกเลยนะ นี่คุณดูใช้มาจนสึกอันนี้เป็นรอยใช้มานะ เขาใช้มานะเนี่ย อันนี้ผมล้างมารอบนะตอนแรกมีคราบตรงซอกเนี่ยซอกแขนคราบขาวๆเขาเรียกว่าคราบเหงื่อคราบอะไรที่ใช้มาเขาติดตามซอกผมเนี่ยไปเช็ดออก นะฮะก็ ดู นะครับนี่ใช้เปิดผิวเปิดมาเนี่ย องค์นี้ถือเป็นองค์ที่ดูง่ายนะฮะดูง่ายเนี่ยคุณเห็นไหมฮะ เกล็ดกระดี่ เกล็ดกระดี่ส่วนใหญ่มักเกิดการใช้นะครับเกล็ดกระดี่มักเกิดการใช้เมื่อใช้นานๆใช้เยอะๆเกล็ดกระดี่เมื่อโดนเหงื่อโดนกรดเนี่ยกัด มันจะขึ้นเป็นผิวสากๆผิวสากๆผิวเม็ดเล็กๆนะครับคุณคิดถึง กระดาษทรายละเอียด ผิวกระดาษทรายที่ละเอียดมากๆมันจะเป็นเม็ดเล็กๆแล้วมันจะเป็นระยิบระยับนั่นแหละ เขาเรียกว่าเกล็ดกระดี่ นะครับองค์นี้ผิวใช้สึกมานะครับใช้สึกมาแต่ก็ยังสวย เดี๋ยวก่อนนะใช้สึกมานี่ยัง เดี๋ยวก่อนนะโอ้ยผมเองก็ขอโทษนะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่า เหมือนโฟกัสไม่จับนี่ฮะก็ยังมีตามซอกมีสนิมมีอะไรเกาะอยู่ ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดราคานะฮะอันนี้ผมเก็บ นะครับอันนี้ผมเก็บเอาไว้ นะครับ ขออนุญาตเก็บ นะฮะเพราะว่านานๆเจอผิวแบบนี้ทีแล้วใช้เนี่ย เขาใช้แบบธรรมชาตินะ ดูดิโอ้ยโทษครับโทษครับใช้แบบธรรมชาติใช้จนสึกแล้วเนี่ยสึกข้างเลยนะเนี่ย ใช้จนสึกข้างเลยนะ อันนี้ถือว่าหาชมได้ยากจริงๆนะแบบนี้ผมไม่ค่อยได้เจอหรอกองค์แบบนี้ นะครับแล้วดูยิ้มมียิ้มมุมปากร้ายๆนะอันนี้ผมชอบนะพิมพ์นี้นานๆนานๆเจอยิ้มนะ ครับนานๆทีจะเจอยิ้มนะพิมพ์นี้นานๆทีจะเจอแบบ ยิ้มมุมปากจริงๆคือการหล่อแหละเขาตอกมานะครับแล้วเขาอาจจะโดนเฉาะไปข้างๆนะครับ นี่ครับจริงๆมันหล่อมามันเฉาะมาเนี่ยหล่อมาจริงๆมันน่าจะเป็นแบบเนี้ยจะเป็นปากขีดนะฮะ แต่ว่าน่าจะกระแทกไปหน่อยโลหะเลยปิไปข้างๆก็เลยคล้ายๆยิ้มเห็นไหม อันนี้ผมมาให้โชว์ดูนะฮะแล้วก็วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับหลังค่อม เนื้อทองดอกบวบนะครับเนื้อทองดอกบวบใช้มานะครับก็ดูความเก่าดูสนิมเกาะเนื้อนะครับดูสนิมเกาะเนื้อดูเหลืองออก เนื้อเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง นี่แหละฮะให้ดูนี่โลหะใหม่กับโลหะเก่า อันนี้ใหม่อันนี้เก่าเห็นไหมครับทองเหลือง ทองเหลือง ทองเหลืองเก่าทองเหลืองใหม่ คือผมเคยพูดกับอาจารย์บุรพาว่า โลหะเก่ากับใหม่ต่างกันไง ผมก็จะบอกแกว่าโลหะเก่าเนี่ยให้ดูโลหะเนื้อที่เป็นละมุน นะครับละมุนตามันจะนุ่ม ส่วนโลหะใหม่เนี่ยนะครับมันจะใหม่แล้วมันแทงตา มันจะแหลมแทงตา ลองดูนะฮะเห็นไหมฮะ ผมเองก็เข้าใจว่า เราอาจจะใช้ศัพท์ยากไป แต่คุณลองดูตรงนี้นะที่ผมบอกว่ามันนวลๆเนี่ยเนื้อมันสบายตาคุณลองดูตรงนี้ก่อนนะ เนื้อเขาในโลหะเนี่ยเขาจะละมุนมันจะนุ่ม มันจะหล่อเป็นเนื้อเดียวมันจะไม่ใหม่จนแทงตาเนี่ยใหม่เห็นไหมฮะ มันใหม่ไป เนี่ยเห็นปะดูความวาว ความวาวที่มันแทงตาเนี่ยมันใหม่ พอคือพูดง่ายคือดูใหม่ดูใหม่กับเก่านะฮะง่ายๆนะครับ เนี่ยพอเทียบกันเนี่ย ความใหม่ความเก่าไม่ว่าพิมพ์จะใช่แต่เนื้อโลหะมันไม่ได้เห็นไหม พอโดนแสงเนี่ยเห็นไหมฮะมันก็จะใหม่ มันเหลืองออกเงินน่ะผิวออกเหลืองเงินเงินทองเหลืองทองเหลืองอ่ะนะฮะ เพราะว่าของโลหะใหม่การหล่อเขาเนี่ยเขาใช้พวกอลูมิเนียมเขาใช้พวกเนื้อ ทองเหลืองที่ ไม่ได้สัดส่วน ใส่ลงไปให้มีน้ำหนักนะครับใส่ให้มันหล่อเต็มนะครับทองเหลืองออกมามันก็จะวาวๆนะครับวาวๆเหมือนพระใหม่ที่หล่อวาวๆพอโดนแสงก็ออกเงินเงินหน่อย แสงแดดก็ออกเงินเงินนะครับ นี่ฮะ เนี่ยออกเงินเงินหน่อย องค์นี้เป็นเหลืองก็เหลืองทองเลยเห็นไหมฮะอันนี้เป็นเหลืองจะมีเหลืองทองเหลืองอมเขียวนะครับ นี่ฮะมันก็จะชัดเนื้อนี่ก็จะชัดเจนนะครับพระเก่า พระเก่าพระใหม่อ่ะอีกองค์นึงอ่ะ เหมือนกันหน่อยอ่ะ องค์นี้พยายามทำเป็นเนื้อเหลืองออกแดงแต่ของปลอมนะองค์นี้นะฮะ ปัจจุบันมีเก๊ดีมาแล้วนะฮะแต่เนื้อโลหะไม่ได้เห็นปะฮะ โลหะที่ต่างกัน เห็นไหมฮะโลหะต่างกันนะเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลัง เห็นไหมครับ โลหะก็สีซีด โลหะซีดๆนะครับทำเป็น ทองแดงแบบซีดๆมาคือของใหม่มันจะเป็นเนื้อประมาณนี้ซีดๆนะฮะ ตรงนี้ผมลืมโชว์ตรงนี้คุณเห็นไหมมันทำหลังสึก สึกมาใช้มาแล้วดูของ อันนี้สึก แบบใช้จริง สึกโบราณมาใช้แบบโบราณมาคุณดู ความสึกของเขา เอ๊ะมันชัดไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะสึกของเขาเนี่ยนี่คือสึกของธรรมชาติอันนี้คือสึกทำมา เห็นไหมฮะ มันก็จะแตกต่างกันอันนี้เห็นไหมนี่ผมกดแสงลงนะให้เห็นว่าให้เห็นความคมให้เห็นความนุ่มของโลหะ ให้เห็นว่าการใช้ ที่สึกเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยมันจะนวลแบบเนี้ย แล้วไอ้สิ่งที่พยายามทำให้สึกเนี่ยมันก็จะวาว ผิวมันก็จะวาวนะผิวมันวาวนะ เนี่ยผิวมันวาวนะ ครับทำเปิดเนื้อยังไงมันทำยังไงมันก็วาว นะครับ โอเคฮะ เห็นป่ะเนี่ยตะไบใหม่ ผมให้ดูก่อนนะตะไบใหม่นะอันนี้นะไม่ใช่เก่านะ คมนะตะไบคมนะ เนี่ยนี่คือใหม่ อันนี้เก่า อันนี้จริงๆเนี่ยน่าเป็นเหลืองสนิมแดงขึ้นตรงเนื้อเนี่ยเห็นไหมฮะขึ้นผิวแล้วเนี่ย แต่ว่าเป็นของเก่านะพอใช้มาผิวเปิดก็เหลือสนิมของ สนิมอันเก่าที่เคยขึ้นอยู่ ตรงนี้เห็นไหมฮะตรงนี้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 เนี่ยตรงนี้ เนี่ยฮะก็จะมีสนิมตกค้างอยู่ที่เป็นผิวเดิมพอใช้มาผิวเขาก็เปิด นะครับ เนี่ยตรงนี้คุณให้ดูอึ๊บ เห็นไหม คุณจะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมฮะเห็นจุดๆไหมเนี่ยจุดสนิม นะครับขึ้นจากเนื้อเนี่ยฮะ เนี่ยเห็นไหมสนิมเห็นไหมฮะสนิมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สนิมเนี่ย ตามซอกหล่อซอกอะไรสนิมขึ้นเลยนะฮะต้องขอโทษนะฮะว่าภาพอาจจะไม่ชัดนะ ต้องขอโทษตรงนี้ก่อนนะฮะผมขออนุญาตขออภัยด้วยขออภัยด้วย นะครับ ตรงนี้นะ โอเคครับนั้นก็คลิปนี้ก็ ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามมาวันนี้ก็ได้มา2องค์แล้วก็ได้ข้อมูลในการสร้าง งั่งแล้วก็ งั่งเป๋อพ่องัดอะไรเงี้ยก็ในปี1กว่า2กว่าที่อาจารย์โอ่งแกเล่าผ่านมานะครับข้อมูลตรงนี้นะครับท่านจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ จริงๆแล้วขออยากให้ฟังเป็นวิทยาทานเอาละกันนะครับสิ่งไหนดีเก็บไว้เป็นข้อมูลของท่านเอง นะครับสิ่งไหนที่ท่านคิดว่าไม่ใช่ไม่เป็นไร นะครับไม่ว่ากัน นะครับทุกๆอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ การเรียนรู้การเก็บข้อมูลและการตัดสินใจของท่านในแต่ละครั้งในการจัดซื้อ ต้องระวังนะครับผมเองก็ได้แต่ต้องบอกว่าระวังและใจเย็น นะครับผมเองก็เป็นนักสะสมเหมือนพวกท่าน นะครับพอได้อะไรมาใหม่เราก็มาโชว์กันเรามาแบ่งข้อมูลกันมีข้อมูลอะไรใหม่ๆผมคิดว่ามันได้ประโยชน์กับพวกท่านนะครับเราก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็บอกว่าท่านจะเชื่อก็ได้ไม่เป็นไรไม่เชื่อก็ได้เพราะข้อมูลเหล่านี้มันก็ไม่ได้แบบเป็นผลประโยชน์อะไรกับผมเลย นะครับผมเองก็แค่เล่ามาฟังว่าผมได้ข้อมูลมาแบบนี้นะและคิดว่าถ้าข้อมูลนี้ เป็นข้อเท็จจริง ซึ่งมันจะมีประโยชน์กับคนที่เล่นวงการงั่งมากแล้วก็คนที่กำลังสะสมมากๆส่วนตัวพอได้มาเราเองก็ต้องบอกต่อ นะครับแล้วตรงไหนที่ เป็นของแท้ดูง่ายเราก็นำมาโชว์เป็นของปลอมเราก็ไม่ได้ขายออกเราก็ยังมานั่งเทียบนั่งศึกษาไปด้วยกันเพราะฉะนั้นผมบอกก่อนว่าผมเองเป็นนักสะสมนะครับไม่ใช่เป็นพ่อค้าที่ คิดว่าได้ของเก๊มาแล้วต้องขายเอาทุนคืนไม่ใช่ นะครับเราเองก็เป็นนักสะสมเหมือนกันเหมือนพวกท่านแหละฮะเพราะว่าผมเองก็โดนเก๊มาเยอะไม่งั้นเราก็ไม่เป็น โดนมาเยอะมากนะครับซื้อของเนี่ยอย่าซื้อที่คน นะครับให้ซื้อที่ ให้ซื้อที่องค์พระจริงๆ ให้มันดูง่ายจริงๆ แล้วเราตัดสินใจซื้อ นะครับไม่ว่าเขาจะพูดอะไรนิทานมาแบบไหนถ้าพระเก๊มันก็เก๊ผมพูดเลย คุณจะนิทานนู่นนี่นั่นมรดกตกทอดอะไรมายังไงก็แล้วแต่ตกน้ำทะเลหรืออะไรงมขึ้นมา ถ้าพันเก๊มันก็เก๊ฮะ นะครับผมเลยบอกก่อนว่า ซื้อพระเนี่ยซื้อง่างเนี่ยอย่าดูคนให้ดูพระ นะครับปัจจุบันนี้ บางคนเล่นพระดีทุกวันนี้ก็เล่นของเก๊แล้ว นะครับ บางคนซื้อมา คนเล่นสายบางคนเขาก็โดนเก๊ แต่เขาเป็นพ่อค้าเราต้องเข้าใจว่าเขาเองก็ต้องการเงินทุนคืน นะครับเขาก็ต้องวัดใจไป นะครับเขาก็ขายวัดใจออกไป ซึ่งวัดใจเขาก็รู้ว่ามันเก๊อยู่แล้ว นะครับแต่ถ้ามุติมีนิทานอะไรหลายอย่าง ผมก็อยากให้ทุกคนฟังได้ เพราะว่าเรื่องเล่าพระงั่งที่ผ่านมาทางผมเยอะมากผมยังไม่ได้เล่านะผมคิดอยู่ว่าผมจะเรียกเรียมยังไงเพราะว่าข้อมูลคนที่มาเล่าต่อผมเนี่ยมันเยอะจริงๆแล้วผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเราทำเป็นเรื่องเล่าเป็น EP ดีไหม นี่ผมเองก็คิดอยู่นะแต่ขอจดแล้วค่อยๆเก็บไอ้ข้อความที่เขาเคยมาเล่าก่อนว่าผมยังไม่ได้เก็บเป็นส่วนๆเลย นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตาม นะครับถ้า ได้ความรู้ หรือว่าเป็นประโยชน์กับท่านผมเองก็ดีใจ ผมเองรู้สึกว่าดีใจเท่านั้น นะครับก็ขอให้ท่านดูแล้วให้เกิดประโยชน์นะครับให้เกิดประโยชน์กับท่านเอง นะครับแล้วก็จะซื้อพระงั่ง นะครับก็ขออย่างเดียวว่า ดูงั่งนะฮะอย่าดูคน นะครับเชื่อผมวงการนี้ นะครับพ่อค้าน่ะ นะครับเขา ถ้าเขาจะขายเขาจะขายอยู่ดีนะฮะ นะครับโอเคครับ นั้นคลิปนี้ ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ